มาดูคุณสมบัติกันค่ะ ต้องศึกษาอยู่ในระดับชั้นม หก โรงเรียน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ มีคะแนน จี แพค สี่ เทอม ไม่น้อยกว่า สองจุดห้าศูนย์ จี พี เอ กลุ่มสาระตามคุณสมบัติเฉพาะแต่ละสาขาวิชาเลยค่ะ สำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนณต่างประเทศ เอา จี แพค สอง เทอมค่ะ โครงการนี้สามารถเลือกสมัครได้ สอง อันดับเท่านั้นนะคะ สำหรับวิชาสอบมีทั้งหมด หก วิชา อันดับแรก ภาษาอังกฤษ จะมีสอบทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายค่ะ มีทั้งหมด แปดสิบ ข้อ และใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาที อาจแบ่งเป็น สาม part ได้นะคะ แรกคือ conversation สั้นๆ ประมาณ สี่สิบ ข้อ cloze test ส่วนใหญ่จะวัด grammar ประมาณ ยี่สิบ ข้อ และก็มี reading สามถึงสี่ บทความ ศัพท์จะไม่ยาก จะมีทั้งบทความสั้นและยาวค่ะ สำหรับวิชานี้ซึ่งมีเงื่อนไขว่า เฉพาะสาขาภาษาอังกฤษต้องมีคะแนนมากกว่า และไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาขาการจัดการธุรกิจการบิน ต้องมีคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาขาพัฒนาระหว่างประเทศ สาขาพยาบาลศาสตร์ ต้องมีคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง วิชาภาษาจีนกลาง ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงภาษาจีน พินอิน เติมคำเหมาะสม อ่านบทความ สามถึงหก บรรทัด และจะมีคำถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนนะคะ ประมาณ สามสิบ ข้อ สำหรับสาขาภาษาจีนธุรกิจสอบจีน และภาษาและวัฒนธรรมจีนสอบจีน ต้องได้คะแนนภาษาจีนกลางมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม วิชาคณิตศาสตร์ คำนวณไม่ซับซ้อน ส่วนใหญ่จะเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานทั้งหมดค่ะ สี่ สังคมศึกษา จะมีประมาณ เจ็ดสิบห้า ข้อ จะออกทุกบทเรื่องนะคะ คำถามไม่ซับซ้อน จะคล้ายข้อสอบโควต้ามช.เลยค่ะ ตัวอย่างคำถามที่พบเจอนะคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันอะไร เรียงลำดับรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกำหนดจากสูงสุดไปต่ำสุด แผ่นดินไหวเกิดมากในภาคใด เครื่องมือกระเทาะหินมีสมัยใด เป็นต้นค่ะ ห้า วิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะรวมอยู่ สาม วิชาก็คือ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ซึ่งแต่ละวิชาจะประมาณ ยี่สิบ ข้อ สำหรับวิชาฟิสิกส์ คำนวณไม่ซับซ้อน สามารถแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ ชีววิทยาจะออกเกือบทุกบทเรื่อง เคมี ออกทฤษฎีมากกว่าคำนวณนะคะ คำถามไม่ซับซ้อน ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นฐาน แต่อาจจะมีการวิเคราะห์มากขึ้นค่ะ หก วัดแววความเป็นครู ข้อสอบจะคล้ายวิชาสังคมศึกษาค่ะ จะเน้นฝึกทำข้อสอบแพทห้านะคะ และข้อสอบวิชาวัดแววความเป็นครูของ Entrance ค่ะ สุดท้ายแล้วเรามาดูกำหนดการรับสมัครกันเลยค่ะ
For I can't help falling in love with you.